สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เปิดคลิปกับโอ้ยหน้าต่างแสงเขาพี่น้อง กินอาหารเช้านี่เฮ็ดอาหารเช้ากินเองพี่น้อง ขนมปังกับไอเบเบคอนนะคะเบคเบคอนเบคอน เบคอนเบคอนอะไรเบคอนเนาะนี่พี่น้องคำใหญ่ๆขนมปังตอนเช้าๆพี่น้องอืม อืม อร่อยแซ่บมากันไม่กินน้ำปังก็จะยำครับ ยำคำหนึ่งใส่เวลาไปนาทีกว่าอืมจับ มาเด้อจ้ะแสงมันเข้า <laughs> แสงมันเข้าก็เลยเฮ็ดหนาจั่งซี้เด้อพี่น้องอืมเห็นบ่แสงเข้าที่หน้าต่าง แสงมันสะท้อนขนมปังกับเบคอน เอาเบคอนไปทอดกันเด้อพี่น้องค่อยสิกินได้เนาะขนมปังก้อนหนึ่งสิกินเบิดไปจักนาทีเด้ออืมคำใหญ่ๆเบคอนสามชิ้นพี่น้องผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าคือกินได้เนาะเขาเจ้าเบิ่งหยังบังขนาดจีเคี้ยวนะทุกคนยังใช้เวลาไปตั้งหลายนาทีอืม อืม หนังมัน หนังเบคอน กาแฟก็ดื่มไปแล้ว อืม ทุกคน อันคนติดตามห้าสิบอัพแล้ว เป็นหยังคือไลฟ์สดบ่ได้ฮะ คนติดตามห้าสิบเก้าแล้วทำไมมันไลฟ์สดไม่ได้ทุกคน เขาบอกว่าคนติดตามต้องถึง ต้องให้ถึงห้าสิบก่อนค่อยค่อยจะไลฟ์ได้เนาะ อันนี้ไลฟ์บ่ทันได้ได้อยู่พี่น้อง อืม จะหมดแล้ว เพิ่งจะครึ่ง <laughs> เพิ่งจะครึ่งพี่น้อง ชิ้นแค่นี้นะ ใช้เวลาใช้เวลากินนานมากทุกคน จีเป็นคนที่กินอะไรช้า อืม เคี้ยวเคี้ยวเร็วอยู่นะ แต่มันดูเหมือนช้าทุกคนช้ามาก คำใหญ่ๆเมื่อย <laughs> เมื่อยยำหน้าจีก็ใสอยู่นะ ไม่มีรอยตีนกาทุกคน รอยตีนกาไม่มีขนาดหลักสี่ หลักสี่ครึ่งแล้วนะทุกคน ผมหงอกกับบ่มีเด้อจ้ะ อืม อืมแซ่บเม็ดอันดำๆอืมเหลืออีกสองคำสุดท้าย มื้อนี้ข้างนอกอากาศดีแดดออกแล้วฝนตกพี่น้อง มีแดดแต่ว่าฝนตก จีกิน ถ้ากินจริงๆนะ จีใช้เวลาไปเป็นสิบนาที ขนมปังก้อนหนึ่งอะทุกคนคำสุดท้าย ก่อนมันใช้เวลาไปรวมสุดจียังงงอยู่ว่าเพิ่งจะเขากินอ่ะ อันใหญ่ๆถ่ายยังไง กินเป็นอ่ะสิบยี่สิบโลเขากินได้จังไงภายในสามสิบนาทีงงสิ้นซ้ำนี่จิกะอิ่มแล้วอืมแถมยำกันซั่วสิขาดอืมคำสุดท้ายคำสุดท้ายจบปิดคลิปจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปนี้เด้อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอตัวลาคำสุดท้ายพี่น้อง บ๊ายบาย อืมเบิดแล้ว บ๊ายบาย